ฟังนะสารวัตรถ้าคุณกล้าทำให้ใครเดือดร้อนฉันจะตีคุณจนคุณไม่สามารถกลับบ้านได้เลย เนหาชามาหญิงสาวสวยและเก่งกาจผู้เป็นเจ้าหน้าที่ IPS คืนหนึ่งเธอสวมชุดเก่าๆขาดขาดคล้ายคนขอทานขี่จักรยานเก่าๆออกไปช่วงเวลานั้นเป็นยามดึกและจักรยานของเธอกำลังแล่นไปบนถนนที่เงียบสงัดระหว่างทางตำรวจบางนายตั้งด่านตรวจอยู่เมื่อนายตำรวจคนหนึ่งเห็นเนหาชามาขี่จักรยานมาเขาพูดกับเพื่อนว่าดูเหมือนมีขอทานหญิงกำลังมา เมื่อเนหาชามาเข้าใกล้ตำรวจเธอผ่านหน้าพวกเขาและความสวยของเธอทำให้ตำรวจเหล่านั้นตะลึงทันใดนั้นตำรวจคนหนึ่งเดินออกมากลางถนนขวางทางเธอไว้และจ้องมองเธอราวกับคนเสียสติขณะนั้นสารวัตรที่นั่งอยู่ในรถจี๊ปมองเห็นเนหาชามาเขารีบลงจากรถและจ้องมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าเธอเป็นใครมาจากไหนในเวลานี้เนหาชามาตอบว่าฉันเป็นขอทานค่าขอกินเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน สารวัตรค่อยๆเดินเข้าใกล้เธอลูบมือไปที่เอวของเธอแล้วพูดว่าขอทานหญิงจะสวยขนาดนี้ได้ยังไงกัน คำพูดนี้ทำให้สารวัตรและตำรวจคนอื่นๆหัวเราะลั่นค่ำคืนนั้นมืดสนิทหัวใจของเนหาชามาเริ่มเต้นแรงขึ้นทันใดนั้นสารวัตรหยิบธนบัตรหนึ่งพันออกมาจากกระเป๋ายื่นให้เธอแล้วพูดว่าฉันให้หนึ่งพันไปกับฉันมา เนหาชามาชักแต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรสารวัตรคว้ามือเธอดึงเธอลงจากจักรยานและพาไปที่รถจี๊ปขึ้นรถมาเดี๋ยวฉันจะบอกเนหาชามากลัวแต่ก็ขึ้นรถไปสารวัตรพูดต่อว่าเธอไปทำความสะอาดบ้านให้ฉันฉันให้หนึ่งพันเพราะเหตุนี้แล้วฉันจะไปส่งเธอที่บ้านเนหาชามาตอบว่าได้ค่ะ ระหว่างทางสารวัตรขับรถเข้าสู่ถนนครุขระมืดมิดเนหาชามาเริ่มกลัวเมื่อเห็นความเปลี่ยวทันใดนั้นสารวัตรจอดรถใกล้คฤหาสน์ร้างและพูดว่าไปไปทำความสะอาดข้างในนั้นเนหาชามามองรอบๆด้วยความมึนงงที่นี่ร้างขนาดนี้จะทำความสะอาดอะไร สารวัตรพาเธอเข้าไปในคฤหาสน์ร้างข้างหน้ามีบันไดพังๆเขาจับมือเธอพาเดินขึ้นไปเนหาชามาเดินตามเงียบๆเมื่อถึงห้องปิดตายด้านบนสารวัตรเปิดประตูแล้วบอกให้เธอเข้าไปเธอเดินเข้าไปด้วยความกลัวขณะที่สารวัตรเริ่มเข้าใกล้ด้วยเจตนาแปลกๆเนหาชามาก็จ้องเขาด้วยสายตาสารวัตรหยุดชะงักแล้วยื่นผ้าชิ้นหนึ่งให้เธอเฟอร์นิเจอร์ฝุ่นเกาะไปเช็ดให้สะอาด เมื่อเนหาชามาเริ่มเช็ดเฟอร์นิเจอร์สารวัตรย่องมาด้านหลังเธอยิ้มแปลกๆเธอสะดุ้งแต่ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นตำรวจที่ด่านเรียกตัวหัวหน้ารีบมาที่นี่ด่วนมีงานสารวัตรโมโหที่ถูกรบกวนเขาบอกเนหาชามาทิ้งงานทำความสะอาดไว้ก่อนไปกับฉัน ทั้งสองกลับไปที่ด่านสารวัตรคุยกับตำรวจแล้วหันมาบอกเนหาชามาไปงานเสร็จแล้วแต่เนหาชามาเริ่มสงสัยเจตนาของเขาเธอพูดว่าฉันจะกลับแล้วเอาเงินหนึ่งพันคืนไปสารวัตรยืนกรานขึ้นรถมาเดี๋ยวนี้ยังต้องไปทำความสะอาดแล้วฉันจะไปส่งเนหาชามานั่งในรถและคิดในใจจะดูสิว่าเขาไปถึงไหน สารวัตรขับรถไปยังป่ามืดชื่อ ป่าดำ เนหาชามาเห็นทิศทางก็เริ่มกลัวแต่ในฐานะ IPS เธอควบคุมตัวเองได้สารวัตรจอดรถกลางป่าที่ยิ่งมืดมิด และบอกให้เธอลงจากรถเนหาชามาถามด้วยความงงมาที่นี่ทำอะไร เขาจับมือเธอแล้วพูดว่ามาสิเดี๋ยวบอก ทั้งสองเดินเข้าไปในป่าจนเจอกระท่อมผ้าสารวัตรยิ้มและพาเธอเข้าใกล้เนหาชามาเริ่มใจสั่นแต่ยังเงียบเขาบอกให้เข้าไปในกระท่อมเธอโกรธและถามว่าที่นี่จะทำความสะอาดอะไร สารวัตรรีบเปลี่ยนเรื่องเธอนี่คิดมากจริงๆรอแป๊บฉันจะอธิบาย เขาเข้าไปในกระท่อมแล้วพูดกับตัวเองว่าจะไม่บังคับถ้าเธอปากโป้งคงแย่สักพักเขาออกมาและบอกว่าเข้าใจผิดแล้วที่นี่มีโจรซ่อนตัวแต่เหมือนมันหนีไปแล้ว จากนั้นเขาบอกให้เนหาชามารอตรงนั้นแล้วเดินไปที่รถเนหาชามามองตามด้วยความสงสัยสารวัตรหยิบชุดสีแดงจากรถมาให้เธอใส่ชุดนี้สิ เนหาชามาอึ้งจะให้เปลี่ยนชุดในป่าทำไม สารวัตรยิ้มเจ้าเล่ห์ชุดเธอเก่ามากแล้วไปเปลี่ยนในกระท่อมสิเธอรู้สึกไม่ดีแต่ก็รับชุดและเข้าไปในกระท่อมเมื่อออกมาในชุดสีแดงเธอยิ่งสวยสะดุดตาสารวัตรมองจนเหมือนเสียสติและเดินเข้าใกล้ทันใดนั้นเนหาชามาไอสารวัตรหยุดชะงักคืนนั้นมืดสนิทเนหาชามารู้สึกไม่ปลอดภัยเธอเดินกลับไปที่รถและตะโกนว่างานเสร็จแล้วไปกันเถอะสารวัตรสะดุ้งแล้วรีบตามมาทั้งสองขึ้นรถรถขับออกจากป่าไปยังถนนอีกสายเนหาชามาบอกว่าส่งฉันกลับบ้านได้แล้วดึกมาก็แต่สารวัตรยิ้มเจ้าเล่ห์เดี๋ยวส่งแต่เหมือนเธอลืมอะไรไปนะรถขับเข้าสู่พื้นที่เขาเนหาชามามองออกไปเห็นแต่ภูเขารอบตัวสารวัตรจอดรถบนเนินสูงที่เปลี่ยวสุดๆแล้วลงจากรถเนหาชามานั่งมองด้วยความกลัวสารวัตรหัวเราะกับตัวเองที่นี่เหมาะดีแต่ถ้าไม่ work ก็ไปที่อื่นฉันมีที่เยอะแยะ เขากลับมาเปิดประตูรถและบอกให้เนหาชามาลงเธอเริ่มแน่ใจว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีแต่เพื่อภารกิจเธอลงจากรถและถามพามาที่นี่ทำไมมีงานอะไรสารวัตรไม่ตอบและบอกให้ตามเขาไปเขาเริ่มปีนขึ้นเนินสูงเนหาชามายังยืนอยู่เขาตะโกนทำไมยืนเฉยๆขึ้นมา เนหาชามาเริ่มปีนตามไปด้วยความกลัวเมื่อถึงยอดเขาเธอมองลงไปเห็นเหวลึกนับพันฟุตเธอใจสั่นสารวัตรแอบมองจากด้านหลังและค่อยๆเดินเข้าใกล้เขาคว้าเอวเธอแล้วผลักไปข้างหน้าเล็กน้อยจะผลักลงไปดีไหม เนหาชามาสั่นไปทั้งตัวเธอหันกลับมาโกรธจัดบ้าไปแล้วเหรอ ทำอะไร สารวัตรหัวเราะล้อเล่นน่ากลัวไปได้เนหาชามาเดินออกจากขอบเวไปยืนบนโขดหินสารวัตรตามไปยืนใกล้ๆเธอถามด้วยน้ำเสียงเข้มมาบนเขานี้กลางดึกเพื่ออะไรกันแน่สารวัตรยิ้มเดี๋ยวก็รู้ใจเย็นๆมา เขาพาเธอไปยังกระท่อมที่ทำจากใบตาลบนยอดเขาเมื่อถึงเนหาชามามองไปรอบๆและคิดไม่รู้เขาคิดอะไรแต่ฉันต้องทำภารกิจให้สำเร็จเธอเดินเข้าใกล้กระท่อมสารวัตรคว้ามือเธอแล้วพูดเบาๆเธอจะอยู่อย่างยากจนไปถึงเมื่อไหร่ฉันทนเห็นเธอแบบนี้ไม่ได้เธอสวยและยังสาวควรอยู่ในวัง เนหาชามาเข้าใจเจตนาของเขาเธอถอยหลังช้าชาสารวัตรจ้องตาเธอ และเข้าใกล้เธอถอยจนเกือบถึงขอบเวสารวัตรคว้ามือเธอดึงกลับมาเธอชะงกเขาหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวสารวัตรยิ้มเจ้าเล่ห์เธอรีบลุกขึ้น ที่นี่ไม่ดีเลยไปกันเถอะ สารวัตรคว้าแขนเธอ รอแป๊บงานยังไม่เสร็จ เขาพาเธอลงจากเขาอีกทางไปยังหลุมลึกเขาลงไปในหลุม และดึงกระเป๋าเดินทางออกมามองเนหาชามาแล้ว พูด ถ้าเธอต้องการกระเป๋านี้เป็นของเธอได้ เขาเปิดกระเป๋าเผยให้เห็นเงินกองโตสารวัตรยิ้ม ตกลงสิเงินพวกนี้จะเป็นของเธอ เนหาชามามองเงินแล้วยิ้มเล็กๆ ไปจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยคุย ทั้งสองลงจากเขาไปที่รถเมื่อเห็นเงินท่าทีของเนหาชามาเปลี่ยนไปเธอยิ้มและถามสารวัตรเงินพวกนี้จะเป็นของฉันจริงๆเหรอเขาหัวเราะจริงสิ เนหาชามาขึ้นรถและบอกไปกันเธอไปไหน สารวัตรขึ้นรถรถขับออกจากเขาเนหาชามาถาม มีที่อื่นอีกไหม สารวัตรตอบมีเยอะ เธอบอกพาไปที่ที่ไม่มีคนฉันต้องการเงินมากกว่านี้ สารวัตรยิ้ม ได้ต้องการเท่าไหร่ก็เอาไป รถขับไปยังทางเท้าสุดเปลี่ยวเต็มไปด้วยใบไม้ร่วงและบรรยากาศน่ากลัวสารวัตรจอดรถใกล้สุสานร้างเนหาชามาลงจากรถ และพูดไปกันเถอะสารวัตรตามลงมาและแซวไม่กลัวสถานที่แบบนี้เหรอเธอยิ้มมีเงินแล้วจะกลัวอะไร ทั้งสองเข้าไปในสุสานร้างสารวัตรไปที่มุมหนึ่งและเริ่มขุดดินเนหาชามามองตามสักพักเขาดึงกระเป๋าออกมา และยื่นให้เธอเมื่อเธอเปิดดูกระเป๋าเต็มไปด้วยเงินเธอตื่นเต้นสุดขีด และถามเบาๆ นี่ก็จะเป็นของฉันด้วยเหรอสารวัตรพยักหน้าแค่ทำตามที่ฉันบอกเงินแค่นี้ยังน้อยไป